สิบสามถึงสิบหก ตุลาคมนี้ยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องนะคะ ยกเว้นภาคเหนือและภาคอีสานที่มีฝนลดลง และหลัง ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปสัญญาณลมหนาวจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคมนี้ทิศทางลมยังแปรปรวน ลมหนาวยังไม่เริ่มต้นพัดชัดเจนค่ะ แต่กลายเป็นลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมแทน ร่องมรสุมยังพัดผ่านตอนกลาง ฝนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล ที่ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะส่วนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ ประเทศไทยตอนบน ลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมทิศตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น ช่วงแรกๆยังมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนลมหนาวนั้นจะเริ่มพัดแน่ทิศมากขึ้นประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป ฝนจะน้อยลงบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน อากาศก็จะค่อยๆเย็นลง ลมตะวันออกเฉียงเหนือแรงขึ้น ก็ถือว่าเป็นสัญญาณการเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาว แต่จะเข้าฤดูหนาววันไหนก็ต้องรอให้เงื่อนไขต่างๆครบถ้วนค่ะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN เออได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ